ชุดเชียร์ลีดเดอร์อันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นชุดที่เขาแจกฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเล่นกิจกรรมนะครับ ที่เป็นกิจกรรม poring gogogo นะครับผม และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับผม ในหน้ากิจกรรม poring gogogo เนี่ยนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้ที่กล่องของขวัญอันนี้เนาะ แล้วเลื่อนลงมานะครับในรอบที่ สามสิบ เนี่ยนะครับผม เขาจะมีชุดให้เรานะครับ เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นจนถึงรอบที่ สามสิบ เนี่ยนะครับ เราสามารถได้ชุดไปฟรีๆเลยนะครับผม แล้วในอีเวนต์นะครับร้านค้าอีเวนต์เนี่ยนะครับ เราก็สามารถเอาแต้มเนี่ยนะครับ มาแลกหัวนะครับผม อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมวันแรกผมเล่นเนี่ยก็ได้ สองพันสามร้อย แต้มแล้วเนาะ ก็คือเรียกง่ายว่าสามารถเอามาแลกหน้าได้แล้วนะครับผม แล้วก็นะครับภารกิจทอยลูกเต๋าเนี่ยนะครับก็เป็นภารกิจที่สามารถทำได้ในรายวันปกติเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเนี่ยนะครับ ก็พยายามเข้ามานะครับ แล้วก็เก็บลูกเต๋าเนี่ยทอยให้ได้ทุกวันนะครับ โดยระยะเวลาของกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ที่วันที่แปดนะครับ เดือนหกนะครับ ถึงวันที่หกนะครับ เดือนเจ็ดนะครับ ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ในระยะเวลากิจกรรมแล้วก็เวลารับรางวัลเนาะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปรับชุดฟรีกันนะครับผม